สวัสดีครับผมบาสฟุตบอลข้างถนนครับวันนี้ผมจะมาแชร์ skill street soccer 3 skill ต่อเนื่องครับ จะเป็นยังไงไปดูกันครับ
Street soccer นี่มัน street soccer street soccer นี่มัน street soccer สอนโดยอาจารย์บาสไม่ใช่แก๊งสเตอร์ street soccer นี่มัน street soccer ไม่ว่าจะสับแหลกหรือกระชากไป ไม่ว่าจะยิงประตูหรือคุณจะสับขาใส่ ไม่ว่าคุณนั้นจะหมุนหรือจะหันหลัง ไม่ว่าคุณจะทำยังไงแน่นอนมีพลัง
ครับ3 skill นี้ก็ มีไว้สื่อคู่ต่อสู้ว่าหลอกไปทางซ้ายและเปลี่ยนทิศทางไปทางขวาครับเพื่อให้คู่ต่อสู้จับทางได้ยาก ครับลองไปฝึกกันครับ
พวกเรารับประกันว่า
สวัสดีครับผมกู๊ดฟุตบอลข้างถนนครับวันนี้จะมาแชร์ trick street football ครับมีชื่อท่าว่า skipping VL in double ครับ
Street soccer นี่มัน street soccer street soccer นี่มัน street soccer สอนโดยอาจารย์บาสไม่ใช่แก๊งสเตอร์ street soccer นี่มัน street soccer ไม่ว่าจะสับแหลกหรือกระชากไป ไม่ว่าจะยิงประตูหรือคุณจะสับขาใส่ ไม่ว่าคุณนั้นจะหมุนหรือจะหันหลัง ไม่ว่าคุณจะทำยังไงแน่นอนมีพลัง ไม่ว่าคุณจะยิงหรือจะชิ่งทำประตู ไม่ว่าคุณจะยืนมอง
โอเค combo นี้มีอยู่4 skill ครับ skill นี้หลอกได้3จังหวะคือหลอกไปขวาแล้วไปซ้ายแล้วก็ออกขวาไปเลยครับโอเคครับจบกันแล้วครับ part นี้ติดตาม part ต่อไปครับขอฝากเพจฟุตบอลข้างถนนนะครับมีสอน skill มากมายครับติดตามได้ครับ เจอกันใหม่ part หน้าครับ
Street soccer นี่มัน street soccer street soccer นี่มัน street soccer สอนโดยอาจารย์บาสไม่ใช่แก๊งสเตอร์ street soccer นี่มัน street soccer ไม่ว่าจะสับแหลกหรือกระชากไป ไม่ว่าจะยิงประตูหรือคุณจะสับขาใส่ ไม่ว่า
Yeah. สวัสดีครับวันนี้ผมกู๊ดพัช เดี๋ยวพัชระ action
สวัสดีครับอาชาติปะบงมองหนาบ้างนะ
Action
ครับ3 skill นี้ก็ มีไว้ หลอกคู่ต่อสู้ว่าไปทางซ้ายและเปลี่ยนทิศทางไปทางขวาครับเพื่อให้คู่ต่อสู้จับทางยากในการ ที่เราเลี้ยงบุกด้วย skill ขอ cut ก่อนครูพูดลิ้นพันกัน
โอเคครับก็จบไปแล้วกับ part นี้นะครับติดตาม part ต่อไปได้ครับ ดูเพิ่มเติมได้ที่เพจฟุตบอลข้างถนนนะครับมี skill มีการสอนมากมายครับติดตามได้ผม